มาดูเรื่องราวของนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุราค่ะที่ก็กลายเป็นประเด็นใหญ่โตกันขึ้นมานะคะปรากฏว่าวันนี้นะคะทางนายแพทย์เปรมศักดิ์ก็เตรียมที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาในคดีที่ไปบังคับให้มีการถอดเสื้อผ้าของนักข่าวนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะทางนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ได้เข้าแจ้งความกับนายแพทย์เปรมศักดิ์ฐานหมิ่นประมาทและพรบคอมพิวเตอร์กรณีที่ไปโพสต์ข้อความกล่าวหานะคะว่านักข่าวนั้นรับเงินเพื่อสร้างข่าวทางการเมืองค่ะ พันโทพิสิทธิ์ชาญเจริญนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดขอนแก่นได้เข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นเพื่อดำเนินคดีกับนายแพทย์เปรมศักดิ์ในข้อหาหมิ่นประมาทและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์กรณีที่นายแพทย์เปรมศักดิ์ค่ะไปโพสต์ เฟซบุ๊ก กล่าวหาว่านักข่าวรับเงินจากนางระเบียบรัฐพงพาณิชย์เพื่อสร้างข่าวทางการเมือง นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดขอนแก่นชี้แจงนะคะว่าความจริงก็คือสื่อมวลชนรับมอบเงินในพิธีทอดผ้าป่ามหากุศลช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ข้อความที่นายแพทย์เปรมศักดิ์ไปโพสต์ลงในสังคมออนไลน์นั้นคลาดเคลื่อนไปจากความจริงมีเจตนาให้สังคมเข้าใจผิดจึงต้องดำเนินคดีเพื่อปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของสื่อมวลชนค่ะ ด้านพันตำรวจโทนพดลเพชรพิสุทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนะคะบอกว่าตอนนี้จะตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงโดยคาดว่าภายในหนึ่งสัปดาห์จะสามารถสรุปสำนวนได้จากนั้นก็จะออกหมายเรียกนายแพทย์เปรมศักดิ์ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป ขณะที่ความเคลื่อนไหวของนายแพทย์เปรมศักดิ์นะคะมีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ยาวเหยียดเลยนะคะยืนยันบอกว่าวันนี้จะไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเพื่อรับทราบข้อกล่าวหากักขังหน่วงเหนี่ยวและบังคับข่มขืนใจให้กระทำการใดหรือไม่กระทำการใดกรณีที่ถูกผู้สื่อข่าวแจ้งความว่าถูกบังคับถอดเสื้อผ้าในห้องทำงานของนายแพทย์เปรมศักดิ์ค่ะ ซึ่งนายแพทย์เปรมศักดิ์เองก็ยังปฏิเสธกระแสข่าวว่าถูกปลดจากประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านไผ่นะคะเพราะผู้มีอำนาจปลดออกจากตำแหน่งได้คือผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ ยี่สิบห้า แต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่มีหนังสือคำสั่งใดๆออกมาค่ะ